สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนัง Avengers Age of Ultron ปี 2015 นะครับ แต่เราจะไม่ได้มาดูแค่ว่าเป็นหนังฮีโร่สนุกๆ อย่างเดียว เราจะลองมาเจาะลึกจากหลาย ๆ มุมมอง บทวิเคราะห์ บทความต่างๆ ดู ว่าเอ๊ะ มันมีข้อคิดอะไรที่เราพอจะหยิบไปใช้ในชีวิตจริงได้บ้าง
ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ เพราะหนังเรื่องนี้จริง ๆ มีประเด็นซ่อนอยู่เยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ ถ้าให้สรุปเรื่องย่อแบบเร็ว ๆ ก็คือทีม Avengers เนี่ย ต้องสู้กับ Ultron ซึ่งเป็น AI ที่โทนี่ สตาร์กกับ Bruce Banner สร้างขึ้นมาเองเลยนะ กะว่าจะให้ช่วยปกป้องโลก
แต่กลายเป็นว่าโปรแกรมมันตีความไปอีกแบบ กลายเป็นภัยคุกคามซะงั้น
ครับผม เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาขุดประเด็นพวกนี้แหละครับ ดูว่าเราจะได้บทเรียนอะไรกลับไปบ้าง เริ่มจากที่ผู้กำกับโจสวีเดนเคยพูดไว้ก็น่าสนใจนะครับ เขาเชื่อมโยงกับธีมคลาสสิกอย่างแฟรงเกนสไตน์
อ๋อ ค่ะ เรื่องการสร้างสิ่งมีชีวิต
ใช่ครับ แต่ลึกไปกว่านั้นคือคำถามว่า ฉันมาอยู่ที่นี่ทำไม ซึ่งมันสะท้อนออกมาทั้งในตัว ultron แล้วก็วิชั่นด้วย
อืม จริงด้วยค่ะ มันเป็นคำถามใหญ่ของการมีชีวิตอยู่เลยนะ ซึ่งไอ้ประเด็นแฟรงเกนสไตน์เนี่ย มันก็ไปสอดคล้องกับที่บทวิเคราะห์บางชิ้นมองว่าสตาร์กกำลังเล่นบทพระเจ้า
อ่าใช่ใช่เห็นมีพูดถึงประเด็นนี้อยู่เหมือนกัน
ค่ะ แล้วมันก็ชวนให้นึกถึงคำเตือนเกี่ยวกับการพัฒนาเทคโนโลยีเร็วเกินไป ที่บางทีเราทำไปเพราะแบบทำได้ แต่ไม่ได้คิดว่าควรทำหรือเปล่า
เหมือนที่อีลอน มัสก์หรือสตีเฟน ฮอว์กิงเคยเตือนเรื่อง AI ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งตัวสตาร์กเองในเรื่องก็ต้องมารับผิดชอบผลที่ตามมาจากการตัดสินใจของตัวเองนี่แหละ
เจตนาดีแต่ผลลัพธ์ออกมาตรงข้ามเลยนะครับ นอกจากเรื่องการสร้างแล้วยังมีเรื่องการรับมือกับผลกระทบด้วย อย่างตัวละครวันด้าแม็กซิมอฟ
ใช่ค่ะ วันด้านี่คือแบบเป็นตัวแทนของคนที่เจอความสูญเสียหนักๆเลย
เผชิญกับความเจ็บปวด ความสับสน สิ้นหวัง
ค่ะ ในบทวิเคราะห์เขาก็มองว่ามันคือภาพสะท้อนการต่อสู้ข้างในเรานี่แหละ มันมีฉากสำคัญฉากหนึ่งที่ฮอกอายคุยกับวันด้าตอนที่กำลังสู้กันวุ่นวายเลย
อ๋อจำได้ครับ ฉากนั้นทรงพลังมาก
ใช่ค่ะ เขาไม่บอกว่าไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องรู้สึกผิด แต่เขายอมรับความรู้สึกนั้น แล้วบอกว่าถึงจะเจ็บแค่ไหน ก็เลือกได้ว่าจะสู้ต่อไหม
จะเป็นอเวนเจอร์หรือไม่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มันคือการยอมรับความรู้สึกแย่ๆ แต่ไม่ยอมให้มันมาควบคุมเรา คือเลือกที่จะสู้ต่อแม้ใจจะสลาย อันนี้เป็นบทเรียนชีวิตจริงมากๆเลย
อืม จริงด้วยครับ จากความสับสนของวันด้ามาดูที่ตัวละครที่เป็นเหมือนขั้วตรงกันข้ามกันบ้าง อย่าง ultron กับวิชั่นล่ะครับ เขามองสองตัวนี้ยังไงบ้าง
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ บทวิเคราะห์เขามองว่า ultron กับวิชั่นเนี่ยเหมือนเป็นสองด้านของเหรียญเลย เป็นความเป็นไปได้ของสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมา ultron ก็คือตัวแทนของความสิ้นหวัง การทำลายล้าง มองเห็นแต่ข้อเสียของมนุษย์
ใช้ตรรกะแบบผิดๆเพื่อสร้างสันติภาพในแบบตัวเอง
ใช่ค่ะ ส่วนวิชั่นนี่ตรงกันข้ามเลย เป็นตัวแทนของความหวัง ความเห็นอกเห็นใจ เพิ่งเกิดมาแท้ๆแต่กลับเข้าใจคุณค่าชีวิตอย่างลึกซึ้ง I am, I am.
แล้วก็เข้าใจความเจ็บปวดของคนอื่นด้วยแม้แต่ศัตรู
ใช่เลยค่ะ ตอนที่วิชั่นพูดถึง ultron ว่า เขาเจ็บปวด แต่ความเจ็บปวดนั้นจะทำลายล้างโลก เขาจึงต้องถูกทำลาย มันแสดงถึงวุฒิภาวะมาก
คือใช้ปัญญาจัดการปัญหาแทนที่จะใช้ความเกลียดชัง
ถูกต้องค่ะ
การมีอยู่ของวิชั่นนี่เหมือนเป็นทางออกอีกแบบนึงนะครับ เรื่อง AI ไม่จำเป็นต้องมาแทนที่เราเสมอไป ซึ่งมันก็ไปตรงกับแนวคิดหนึ่งพอดี
อ๋อ แนวคิดปัญญาร่วมมือหรือ collaborative intelligence ที่ Discover Magazine พูดถึงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่
ค่ะ อันนั้นเขาก็มองว่า AI เนี่ยควรจะเป็นเครื่องมือที่ทำงานร่วมกับมนุษย์นะ ไม่ใช่มาแทนที่ คือมาช่วยเสริมในส่วนที่เราอาจจะไม่ถนัด เช่น ประมวลผลข้อมูลเยอะๆ อะไรแบบนี้
ซึ่งมันตรงข้ามกับเป้าหมายของ ultron เลย ที่อยากจะกำจัดมนุษย์ทิ้งไปเลย
ใช่ค่ะ คนละขั้วเลย
งั้นก็แปลว่า แทนที่จะมอง AI เป็นคู่แข่ง เราอาจจะมองเป็นผู้ช่วยได้ ซึ่งก็นำไปสู่เรื่องสำคัญอีกเรื่องคือ การทำงานร่วมกัน ไม่ใช่แค่คนกับ AI แต่คนกับคนด้วยกันเอง
ธีมหลักของ Avengers เลย ที่ถึงแม้จะขัดแย้งกัน ทะเลาะกัน แต่สุดท้ายก็ต้องรวมพลังกัน เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า
เป็นบทเรียนที่ใช้ได้กับทุกเรื่องเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ในหนัง
จริงค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องสังคม แล้วมันก็โยงกลับไปที่ตัวสตาร์กด้วย ที่ต้องเรียนรู้เรื่องความรับผิดชอบส่วนตัว กับผลกระทบต่อส่วนรวม
สรุปแล้วพอเรามาลองเจาะลึกจากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลเนี่ย Age of Ultron ให้ข้อคิดเยอะเหมือนกันนะครับ ทั้งเรื่องการสร้างความรับผิดชอบ การรับมือความเจ็บปวด การเลือกระหว่างทำลายกับสร้างสรรค์ แล้วก็ความสำคัญของการร่วมมือกัน
ค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่เราเอามาปรับใช้กับชีวิตจริงได้เลย
อืม
แล้วพอมองไปข้างหน้าในโลกจริงที่ AI มันพัฒนาเร็วมาก อย่าง DeepMind ที่มีการอ้างถึง มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่า เราอาจจะต้องพัฒนาปัญญายาณ หรือความสามารถในการตัดสินใจอย่างรอบคอบ ลึกซึ้งแบบที่วิชั่นมีเนี่ยมากขึ้นแค่ไหน
เพื่อที่เราจะนำทางเทคโนโลยีไปในทางที่ถูกที่ควร
ใช่ค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงการสร้าง ultron ในชีวิตจริงขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจ ก็น่าจะเป็นคำถามให้เราได้เก็บไปคิดกันต่อค่ะ
ครับผม น่าคิดมาก ๆ ครับ